สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำถั่วแปปปากหม้อมาฝากกันค่ะ ในวันนี้มีทั้งปากหม้อดอกอัญชันและใบเตยเลยนะคะ วิธีการทำทำตามกันได้ไม่ยากเลย จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแช่ถั่วซีก หรือว่าถั่วเขียวเลาะเปลือกก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาแช่ให้เราล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ เราจะล้างทำความสะอาดไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำเขาจะใสเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้างทำความสะอาดกันเลย ในช่วงตอนแรกนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดน้ำแรกๆ น้ำก็ยังเป็นสีเหลืองแบบนี้อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะใสเลยค่ะ และพอเราล้างจนน้ำใสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแช่น้ำกันค่ะ เราจะแช่ไว้เป็นเวลาหนึ่งคืนนะคะ และตอนนี้ก็ครบเป็นเวลาหนึ่งคืนแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาดกันอีกรอบ ล้างสักประมาณ สองถึงสาม น้ำนะคะ หรือว่าจนกว่าน้ำจะใสค่ะ และพอเราล้างจนน้ำใสแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำถั่วใส่หวด หรือว่าซึ้งนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามสะดวกเลย ถ้านำใส่หวดแบบนี้ก็เอาน้ำพรมหวดให้เปียกด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งกันค่ะ นึ่งประมาณ สามสิบ นาที หรือจนกว่าจะสุกค่ะ และในระหว่างที่รอนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาขูดมะพร้าวกันค่ะ มะพร้าวในวันนี้เราใช้มะพร้าวทึนทึกนะคะ ใช้เนื้อประมาณนี้ เป็นเนื้อกลางอ่อนกลางแก่นะคะ เราจะไม่เอาเนื้อแก่มากนะคะ เราจะใช้มือแมวขูดค่ะ ขูดให้เป็นฝอยๆ ประมาณตามในคลิปนี้เลยนะคะ และพอเราขูดมะพร้าวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาปั่นใบเตยกันค่ะ ล้างทำความสะอาดใบเตย หั่นและนำใส่เครื่องปั่นผสมกับน้ำ ปั่นเลยค่ะ และพอเราปั่นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมากรองกันนะคะ เราจะกรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ แล้วพอเราทำใบเตยเสร็จแล้วเรียบร้อย ขั้นตอนถัดมาเราจะมาแช่ดอกอัญชันกันค่ะ เราใช้ดอกอัญชันแห้งประมาณนี้นะคะ แช่ในน้ำร้อนค่ะ เราจะแช่จนกว่าน้ำเขาจะมีสีออกมานะคะ และนี่ก็คือถั่วที่เรานึ่งสุกแล้วค่ะ ถั่วที่นึ่งสุกแล้วลองบี้ดูนะคะ จะได้เป็นเนื้อแบบนี้ก็ถือว่าสุกแล้วค่ะ ถัดมาให้เราใส่มะพร้าวขูดลงไปนะคะ แล้วนึ่งต่ออีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ ที่เรานึ่งมะพร้าวขูดเพื่อที่เขาจะได้ไม่บูดง่ายนะคะ ถัดมาสำหรับน้ำใบเตยที่เราได้ปั่นและกรองไว้ เราจะใส่น้ำดอกอัญชันลงไปเพื่อผสมให้เขามีสีเข้มขึ้นค่ะ และเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสถั่วกับมะพร้าวที่เราได้นึ่งไว้นะคะ นำใส่ชามผสมเลยค่ะ เราจะมาปรุงรสกันนะคะ น้ำตาลค่ะ เกลือ งาคั่ว อันนี้เป็นงาที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และนี่ก็คือถั่วกับมะพร้าวที่เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดของเราในวันนี้ค่ะ นี่ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว แป้งมัน น้ำดอกอัญชัน แล้วก็น้ำใบเตยค่ะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาผสมแป้ง น้ำใบเตยกันนะคะ ใช้แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน แล้วก็น้ำใบเตยค่ะ เราจะผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ และพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำมากรองค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะคะ นำมากรองเลยค่ะ และพอเรากรองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งไว้ พักแป้งประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราจะมาทำแป้งน้ำดอกอัญชันกันค่ะ แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน ตามด้วยน้ำดอกอัญชันค่ะ ผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ และพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ทำเหมือนกับแป้งน้ำใบเตยเลยค่ะ ก็คือนำมากรองค่ะ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะนำมากรองกันเลยนะคะ และพอเรากรองเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเราไปชมขั้นตอนถัดไปกันค่ะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ไม้พายเราจะแช่น้ำไว้ กล่องบรรจุขนม กระบวย กระบวยในวันนี้เราใช้เส้นผ่าศูนย์กลาง หกจุดห้า เซนติเมตรนะคะ ถัดมาเป็นหม้อนึ่งใบใหญ่ค่ะ เราจะผูกผ้าขาวไม่ใช่ผ้าขาวบางนะคะ เป็นผ้าขาวลักษณะคล้ายเสื้อนักเรียนนะคะ แล้วเราก็จะมาผูกให้ตึงแบบนี้เลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วก็นำแป้งใส่ลงในหม้อได้เลยค่ะ ปิดฝาไว้ แล้วพอแป้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะตัดแป้งออกเป็นสี่ชิ้นแบบในคลิปเลยค่ะ ใส่ไส้ลงไปของแต่ละชิ้นเลยนะคะ นี่ก็คือถั่วกับมะพร้าวที่เราได้ปรุงรสผสมไว้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็พับตามแบบในคลิปได้เลยค่ะ หนึ่งรอบเราก็จะได้สี่ชิ้นนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็บรรจุลงในกล่องที่เราได้เตรียมไว้เลยค่ะ เรานำใบตองรองข้างล่างด้วยนะคะ โรยด้วยถั่วกับมะพร้าวค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนเลยนะคะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับถั่วแปปปากหม้อจากทางช่องขายดี Channel ของเรา มีทั้งปากหม้อดอกอัญชันและปากหม้อใบเตยเลยนะคะ สูตรนี้สามารถนำไปทำขายได้เลย รับรองว่าขายดีมากๆ ทำตามได้ไม่ยากและลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำๆแน่นอนค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ